สบการณ์เหล่านี้ จัดเองไหมหรือจัดตามที่หลักสูตรกำหนด เวลาพูดหรือตอบใครๆ หนูท่องได้เสมอค่ะว่าจัดการศึกษาตามหลักสูตร พอไปดูของจริงล่ะ แล้วแต่หนูอยากจะจัดค่ะ หลักสูตรก็เรื่องของหลักสูตร อันนี้เรื่องของหนู ถ้าเราดูตามเนี้ย ยกตัวอย่างเช่น การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย ที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายต้องทำอะไรบ้าง แสดงว่าโรงเรียนต้องสอนไหมศูนย์เด็กต้องสอนไหม สอนสอนทุกอย่าง แม้แต่เรื่องของการทำกิจวัตรประจำวันหรือกิจกรรมต่างๆ นี่ต้องสอนไหมครับ สอน การนอนหลับพักผ่อนก็ต้องสอน การดูแลสุขภาพอนามัยก็ต้องสอน ความปลอดภัยของตัวผู้เรียนก็ต้องสอน ในยุคที่โควิด -19 มา เราก็ต้องสอนให้เด็กรู้จักการรักษาสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด และในการสอนพวกนี้แสดงว่าท่านต้องทำแผนถูกต้องไหมครับ แผนการจัดการเรียนรู้ แล้วในแผนการจัดการเรียนรู้เนี้ยสอนเรื่องนี้ต้องใช้สื่ออะไรบ้าง นี่ไง ทำได้หมดเลยซื้อได้หมดเนี่ย ท่อ PVC และพลาสติกใสที่เอามาทำคอกเมื่อสักครู่นี้ซื้อได้ไหม เป็นสื่อการเรียนการสอนไหม ก็นี่ไง ต้องไปเขียนว่าจะสอนเรื่องอะไร สอนเรื่องการนอนหลับพักผ่อนค่ะอาจารย์ การนอนหลับพักผ่อนในยุคโควิด ต้องนอนในคอกนะลูก ต้องมีท่อ PVC มาทำคอก มีพลาสติกใสกางกั้น อย่าออกนอกคอกนะลูกนะ ต้องสอนใช่ไหม นอกจากมีคอกแล้ว นอนแบบไหนให้ถูกสุขลักษณะอาจารย์